มีแค่สิบตัวใช่ไหมครับ ฉะนั้นก็เล่นได้แค่สองช่อง
เรียนเรียนสี่เหลี่ยมยิงเลย
ระยะสิบเมตร
จริงเนี่ย
กระสุนสิบนัด หรือห้าบวกห้า นะครับ ตรงนี้ อาจจะสับสน <laughs> ตั้งใจฟังนิดนึง เราจะ ได้ยกปืนอยู่ห้าครั้ง ห้าครั้ง ครั้งหนึ่งยิงสองนัด นัดแรกยิงที่ไหน นัดแรกยิงเพจครับ นัดที่สองยิงเป้าครับ ยกครั้งที่สองยิงเพจครับ นัดที่สองยิงเป้าครับ กี่นัดแล้วครับ
สี่
เก่งมากครับ ครั้งที่สาม
สกิลคืออะไร
ยิงเพจ
เป่า
ยิงเป้า สี่ยิงเพจ ยิงเป้า ห้ายิงเพจ ยิงเป้า จบครับ ยิงเข้าเองหมด ได้เท่าไหร่ครับ ยิงเข้าเองหมดได้เท่าไหร่ครับ
สิบ
ห้าสิบ
จบเองเลยครับ มีอยู่ห้านะครับห้าคะแนน
บังคับให้ยิงตาม step เลย สมมติว่ายิงเพจไม่ถูกก็ต้องยิงเป้าเลยลงไม่ถูกช่างมันใช่ไหม
ห้ายี่ห้า
แต้มเต็มยี่สิบห้าคะแนนครับ
ยี่ห้าคะแนน
แต่
เปลี่ยนห้าแต้ม
เดี๋ยวไปลง
วืดครับ นัดที่สองยิงเป้า ปัง ตัดห้าแต้มครับ ลบเพจอีกเป็นสิบครับ
เดี๋ยวไม่มีแก้ตัวนะผมบอลอย่าไป เหมือน ไอ ดี เอส ซี แท็บเพจไม่ได้นะ
ปัง ไม่โดน
อ่า
นัดที่สองต้องยิงเพจให้ลง คุณหมดสิทธิ์ยิงเป้าแล้วครับในชุดแรก
โอ้ต้องบังคับ
อ๋อ
ถ้านัดสองเพจลงก็เป็นศูนย์
บังคับเห็น
แต่ถ้านัดสองเพจไม่ลง ลดปืนครับ ลบห้าแล้วครับ แต้มยังไม่มีเลยครับ ลบห้ารอแล้ว เพจหลาเลย ยกครั้งที่สองอีกสองนัดถูกไหมครับ วืดครับ
เออไม่มี
สามเพจ ลง โอเค เป้ายังไม่มีแต้มเลยนะครับ ครั้งที่สาม ลง ก็ได้ยิงเป้า ครั้งที่สี่ลงได้ยิงเป้า ครั้งที่ห้าลงได้ยิงเป้า ความหมายก็คือ
เปิดเพจ
ยกหนึ่งครั้งยิงได้สองนัด เพจต้องลงถึงจะมีสิทธิ์ยิงเป้า
อ่าเพจเพจ
ถ้าเพจไม่ลงต้องยิงเพจให้ลงอีกนัดหนึ่งที่เหลือ แต่อีกนัดหนึ่ง
บังคับเปลี่ยน
ยิงแล้วไม่ลงทั้งสองนัด หมดสิทธิ์ยิงครับ นี่คือลบห้าทันที เมื่อยิงจบทั้งหมด นับคะแนนที่เป้ามีเท่าไหร่เพจเหลือเท่าไหร่ลบห้า
คือเพจเนี่ยที่เป็นตัวเปิดในการเปิดประตูเพื่อยิงเป้าได้นะฮะ
ใช่ครับ
เวลาเวลาเท่าไหร่
เวลา
จำกัดเวลาแล้ว
ห้าวินาทีครับ
ออก
ปืนโหลด safe นิ้วจะอยู่ในโก่งไกเหนี่ยวไกรอก็ได้ หรืออยู่นอกโก่งไกก็ได้ แล้วแต่ความสามารถ แต่ถ้าในระหว่างเหนี่ยว เหนี่ยวนำรอแล้วสัญญาณยังไม่ขึ้น ปั้งก่อน เก็บของกลับบ้านครับ เข้าใจนะครับ มาที่ที่ด่าน
ห้าวิต่อสิบนัด
ใช่เหรอ
ถามเรื่องเวลาครับ
ครับผม
ชอบแย้ใช่เหรอ
ครับ
ไอ้
ยิงห้าพักเจ็ดครับ
ช้าไม่เป็นไรหรอก
ห้าวิ
ห้าพักเจ็ด
ห้าวิต่อสองนัด สองนัดต่อห้าวิ
อ่าตอนนี้โหลดหกสี่นะครับโทษทีครับ
กูเสียวเพียงแต่
มีใครสงสัยไหมครับ
ในระหว่างการยิงเนี่ยถ้าเกิดมีข้อสงสัยเราสามารถที่จะถาม อาร์ โอ ได้ใช่ไหม
ในระหว่างยิงเมื่อสัญญาณเริ่มยิง
วิธีการยิง สมมติสมมติเนี่ย stage สุดท้ายเนี่ย ผมว่าค่อนข้างสับสนพอสมควรแล้วก็ดูแล้วน่าสนุกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะ พอถึงคิวเรายิงแล้วเนี่ย หลังจากเขาบีบมาแล้วเนี่ยยังมีข้อสงสัยอีกก็สามารถที่สอบถามได้ใช่ไหม
มีเวลาให้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น ผมอยากจะให้เป็นลักษณะนั้นมากกว่าเพราะว่าผมเชื่อได้เลยว่าทีมบนต้องมีการยิงแข่ง เพราะมันเคยมาแบบนั้นยิงไม่ลงแล้วต้องซ้ำ จำไว้ดีๆนะน้องนะ น่าสนุกน่าสนุก
ถ้าไม่พร้อมไม่ปล่อยครับก็พร้อมก่อนแล้วค่อย เริ่มยิง
คำถามต่อไปก็คือว่า นักกีฬาทั้งหมดที่ลงแข่งขันนี่ เราจำเป็นไหมต้องจัดสควอตหมายถึงแบ่งกลุ่มหรือไม่
จับฉลาก
ก็หรือจับฉลากหรือยังไง
เราจะยิงตามลำดับที่ลงทะเบียนครับ
ยิงไปพร้อมๆกันใช่ไหม เอาอย่างนี้
เอาลงทะเบียน
ถ้าจะขอร้องกันได้ไหม เป็นการเรียนรู้ ให้พี่ๆน้องๆทาง มุกดาหารเนี่ยได้ยิงให้ดูก่อน
อุบลครับเอ้ยอุบล
แล้ว ให้ ตามทีหลัง เพื่อเป็นแนวทาง ถ้าให้คนยิงก่อนผมเชื่อว่าตายแน่นอน แล้วจะไม่มีคนอยู่กินข้าวเที่ยงด้วยวันนี้ ผมยิงไม่หันแล้วจะกลับเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ขอเสนอทุกทุกชุดให้ครูโบ๊ทยิงก่อน ครูโบ๊ทยิง
เราจะไม่ยิงแล้ว
เป็นสาธิตสาธิตให้น้องๆเขาดูก็ได้นะ
สาธิต สาธิตเป็นการสาธิต
ได้ครับได้ครับ
เป็นการเรียนรู้ครับ
ครับผม
ถ้าผ่านครั้งแรกครั้งสองไม่เป็นไรหรอก
มี งั้นถ้างั้นเดี๋ยวผมสาธิตก่อนรอบแรกแต่
โอ๊ต
ครับครับ
มีมีเสนอมาว่าให้จับฉลาก
โอ๊ตครับ
นี้ครับจับฉลากไหมครับ
ขออนุญาต
ครับผมครับ
ผมอยากให้มันเป็นแนวเดียวกันเพราะว่าในรูปแบบขออนุญาตอาจารย์นะครับในรูปแบบของ